สวัสดีครับ พบกับหจก.BansrangAir เซอร์วิสเช่นเดิมนะครับ วันนี้หจก.BansrangAir เซอร์วิสจะพาเพื่อนๆและพี่ๆมาดูสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็น product ตัวใหม่เลยนะครับ ก็คือสินค้า Easy Box ตัวนี้นะครับ ตัว Easy Box ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องขออนุญาตนะครับ ไม่จ่ายย้อนให้กับการไฟฟ้านะครับ ตัวนี้พี่ๆสามารถติดต่อขนานกับแหล่งจ่ายนะครับ เพื่อ output ไปจ่ายโหลดได้เลยนะครับ โหลดก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือทนแรงกระชากของโหลดได้ อายุการใช้งานก็ยาวนานนะครับ ตัวนี้ค่าพลังงานประหยัดได้ถึง 90-95% เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ ว่าตัว Easy Box ตัวนี้มีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็คือ dongle นะครับ เพื่อให้พี่ๆทุกท่านนะครับ สะดวกสบายนะครับในการดูพลังงานนะครับ ว่าตอนนี้เราใช้พลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่ ใช้พลังงานโซล่าเท่าไหร่ สั่งเปิดปิดผ่านสมาร์ทโฟนได้โดย dongle ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะประหยัดจริงไหม ภายในครับ สวยงาม โช้คใหญ่ ครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของตัว Easy Box กันนะครับ ตัวนี้จะมีสถานะนะครับ ทางด้าน DC AC แรงดันกระแสและกำลังนะครับ มีให้พี่ๆทุกท่านได้ดูค่าพลังงานนะครับ กดครั้งแรกนะครับ ก็คือจะมาอยู่ที่แรงดันนะครับฝั่ง DC นะครับ ตอนนี้ฝั่ง DC ของผมนะครับ ที่เอามาจ่ายให้กับ Easy Box อยู่ที่ 285 โวลต์ DC นะครับ ตอนนี้กระแสนะครับก็คือทางด้านฝั่งโซล่านะครับ จ่ายให้กับโหลดนะครับ อยู่ที่ 3.6 แอมป์ 3.4 แอมป์นะครับ สวิงนะครับตามแดดนะครับ ส่วนวัตต์นะครับที่จ่ายให้กับโหลดตอนนี้อยู่ที่ 1,026 วัตต์นะครับ สวิงตามแดดเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของทางด้านการไฟฟ้านะครับ ตอนนี้แรงดันของการไฟฟ้านะครับ จะมาอยู่ที่ 226 โวลต์ AC นะครับ กระแสที่จ่ายให้กับโหลดคือแอร์ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 0.8 แอมป์เท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเครื่องปรับอากาศกินเท่าไหร่นะครับ โอ้ กิน 5 แอมป์นะครับ กินพันกว่าวัตต์เลยนะครับ แต่โซลาร์เซลล์รับภาระไปแล้วนะครับทำให้กินการไฟฟ้าน้อยนะครับ เหลือที่ 0.18 แอมป์เท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาดูวัตต์นะครับ กินอยู่ที่ 10 ถึง 15 วัตต์เท่านั้นเอง อันนี้คือฝั่งการไฟฟ้าที่จ่ายให้กับแอร์ตัวนี้นะครับ ภาระทั้งหมดจะอยู่ที่โซลาร์เซลล์นะครับ การใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ง่ายมากเลยนะครับ การต่อนะครับมี Input นะครับ Input ก็คือใช้ ต่อจากการไฟฟ้าได้เลยนะครับ เป็นด้านฝั่ง AC นะครับ Output นะครับวิ่งต่อไปจ่ายโหลดได้เลย ไม่ว่าพี่ๆจะเป็นโหลดของเครื่องปรับอากาศ เป็น แอร์ฟิกสปีด เป็น แอร์อินวอเตอร์ เป็นตู้แช่ เป็นปั๊มน้ำนะครับ จ่ายได้เลยครับ ตัวนี้ทนแรงกระชากนะครับ แล้วก็มี dongle ด้วยนะครับสำหรับดูค่าพลังงานและสั่งเปิดปิด เดี๋ยวเรามาดูนะครับค่าพลังงาน ทางด้านฝั่งนะครับ การไฟฟ้าแล้วก็ทางด้านฝั่งของโซล่านะครับ ก็จะมีให้พี่ๆกดดูที่ display ด้านหน้านี้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูภาระของ ฝั่งทางด้านการไฟฟ้ากันนะครับ ตอนนี้อย่างที่ผมแจ้งให้พี่ๆทราบนะครับ ตอนนี้ จ่าย โหลดแค่ 15 วัตต์เท่านั้นเอง นะครับ ไฟการไฟฟ้า แต่โหลดกินจริงๆนะครับ 1,000 กว่าวัตต์นะครับ แล้วก็กระแสอยู่ที่ประมาณ 5 แอมป์เลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับชดเชย ได้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์นะครับ ให้ใช้ไฟการไฟฟ้าโดยตรงไม่ผ่านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ จาก 13 วัตต์นะครับ จะขึ้นมาเท่าไหร่ ปึ๊บ จาก 13 วัตต์นะครับ ขึ้นมานะครับ 1,184 วัตต์ ตอนนี้กินการไฟฟ้าอยู่นะครับ หลังจากผมกด Easy Box นะครับปึ๊บจาก 1,100 วัตต์ ก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงกำลังแผงที่เราต่อเข้ามานะครับ ว่าจะชดเชยกับโหลดได้มากแค่ไหน 800 นะครับ 400 เหลือ 10 วัตต์เท่านั้นเอง 13 วัตต์นะครับ ที่จ่ายให้กับเครื่องปรับอากาศตัวนี้ นอกนั้นเป็นภาระของทางด้านโซล่าหรือพลังงานทางเลือก ครับพี่ๆที่สนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หจก.BansrangAir เซอร์วิสโทร 065-516-2353 สำหรับวันนี้ต้องขอลาพี่ๆไปก่อน สวัสดีครับ